ยินดีต้อนรับคณะกรรมการกำกับติดตามและประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง ตามหลักเกณฑ์ และวิธีการประเมินตำแหน่ง และวิทยาฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา และประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา รอบที่ 2 โรงเรียนบ้านขุนสวย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 2 บริหารสถานศึกษาโดย นายสยาม ตาวงค์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านขุนสวย วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ แบ่งโครงสร้างการบริหารงานเป็น 4 กลุ่มงาน ดังนี้ 1. กลุ่มบริหารงานวิชาการ 2. กลุ่มบริหารงานงบประมาณ 3. กลุ่มบริหารงานบุคคล 4. กลุ่มบริหารงานทั่วไป โรงเรียนบ้านขุนสวย เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียน 90 คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 11 คน โรงเรียนบ้านขุนสวยดำเนินการบริหารจัดการที่เน้นการพัฒนาผู้เรียน ส่งเสริมสนับสนุนการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตามการจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน PA โรงเรียนบ้านขุนสวย โดยผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ร่วมกันดำเนินการจัดกิจกรรมปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา และพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ โดยใช้กระบวนการ PLC กิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมการเข้ารับการประเมินโรงเรียนคุณภาพ ห้องเรียนคุณภาพ ตามนโยบายและจุดเน้น CR2Q8 Model ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 2 ส่งเสริมให้ครูระดับประถมวัยเข้าร่วมอบรมและส่งผลงานการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การจัดการศึกษาปฐมวัยระดับจังหวัด จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเชียงราย ส่งเสริมให้ครูร่วมอบรมพัฒนาด้านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก รูปแบบ Active Learning และกิจกรรมนิเทศห้องเรียน ติดตามการจัดการเรียนการสอน เพื่อนำข้อมูลมาพัฒนาคุณภาพการศึกษา ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษาตามโครงสร้างการบริหารงาน 4 ฝ่าย ตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน โดยเน้นให้ครูออกเยี่ยมบ้านนักเรียน และช่วยเหลือนักเรียนที่ด้อยโอกาส ส่งเสริมและสนับสนุนให้นักเรียนที่ขาดแคลนได้รับทุนการศึกษา ส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูดำเนินการคัดกรองนักเรียนยากจน ผ่านระบบปัจจัยนักเรียนยากจน เพื่อใช้ในการจัดหาสิ่งสนับสนุนการเรียน และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของผู้เรียน โดยได้รับการสนับสนุนจากกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา ด้านที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการกำหนดกลยุทธ์และนวัตกรรม Startup Model ประกอบด้วย S Standard คุณภาพมาตรฐานการศึกษา T Training อบรมพัฒนาเรียนรู้อย่างต่อเนื่องสู่ครูมืออาชีพ A Administration การบริหารจัดการเชิงระบบ R Rewarding การเสริมแรงให้รางวัล ยกย่องเชิดชูเกียรติ T Technology การใช้เทคโนโลยีในการบริหารจัดการ และการจัดการเรียนการสอน U Unity ความสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียว การทำงานเป็นทีม P Participation ประสานความร่วมมือของทุกภาคส่วน ชุมชน ผู้ปกครอง ครู และองค์กรอื่น ๆ ด้านที่ 4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการประสานความร่วมมือกับผู้ที่เกี่ยวข้องอย่างสร้างสรรค์ ผ่านกิจกรรมการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน การประชุมผู้ปกครอง การเข้าร่วมกิจกรรมในชุมชนและหน่วยงานราชการต่างๆ อาทิ เช่น การระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา กิจกรรมเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดและอบายมุข กิจกรรมการป้องกันไข้เลือดออก และการกำจัดยุงลาย กิจกรรมถวายเทียนพรรษา ณ วัดขุนสวย ด้านที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง โดยนำความรู้และทักษะที่ได้มาพัฒนาในการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยการเข้าร่วมอบรมหลักสูตร พัฒนาทักษะภาษาอังกฤษ ตามกรอบมาตรฐานความสามารถทางภาษาอังกฤษ CEFR ระดับ A1 จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผ่านการอบรมหลักสูตร พัฒนาบุคลากรทางการศึกษา ด้านจิตวิทยา เพื่อการเรียนรู้ผ่านระบบออนไลน์ จากระบบพัฒนาบุคลากร ด้านความปลอดภัย สพฐ ได้เป็นวิทยากรอบรมเชิงปฏิบัติการ การประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่นำเสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา เรื่อง การพัฒนาสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย และเอื้อต่อการเรียนรู้ พัฒนาครู จัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยใช้ชุมชนเป็นฐาน เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนอย่างมีคุณภาพ โรงเรียนบ้านขุนสวย มีข้อจำกัดด้านบริบทของโรงเรียน ด้านความปลอดภัย ชุมชนตั้งอยู่บนพื้นที่สูง มีความหลากหลายด้านภาษา ความสนใจของผู้เรียน ความใส่ใจของผู้จัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาครูและบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญ สนับสนุนการบริหารจัดการและการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับสภาพของโรงเรียน รวมทั้งทันต่อการเปลี่ยนแปลงของสังคม และการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ให้กับผู้เรียนได้อย่างเหมาะสมกับสภาพบริบทของโรงเรียน เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของนโยบาย วิสัยทัศน์ และพันธกิจของโรงเรียน ดังนั้นผู้อำนวยการโรงเรียน นายสยาม ตาวงค์ จึงได้พัฒนารูปแบบการบริหารจัดการสภาพแวดล้อมให้มีความปลอดภัย และเอื้อต่อการเรียนรู้ ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning สำหรับครู โดยประชุม วางแผน ศึกษาสภาพปัญหาบริบทภายใน ด้านความปลอดภัย และการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning สำหรับครู เพื่อพัฒนาทักษะกระบวนการจัดการเรียนรู้ของครูให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะการเรียนรู้และคุณลักษณะของครู ดำเนินการการสร้างความมั่นใจในความปลอดภัยและการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ ประกอบการรับรู้และการป้องกันการเกิดเหตุที่ไม่พึงประสงค์ เช่น การติดตั้งกล้องวงจรปิด การซ่อมแซมรั้วทางเข้าหน้าประตูโรงเรียน ปรับปรุงสนามเด็กเล่นให้เรียบเสมอกัน สะอาด เรียบร้อย ออกแบบตกแต่งวาดภาพสื่อคุณธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 12 ประการ ภายในห้องประชุม และส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาห้องเรียนให้มีคุณภาพ เอื้อต่อการเรียนรู้ มุ่งพัฒนาคุณภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีคุณภาพตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้วยการอบรม พัฒนาการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน โรงเรียนบ้านขุนสวย คุณลักษณะผู้เรียนตามความถนัดและความสนใจ ด้วยการเรียนรู้อย่างมีความสุข ติดตามตรวจสอบและประเมินผล โดยการแต่งตั้งคณะกรรมการติดตามตรวจสอบและประเมินผล การพัฒนารูปแบบการเรียนรู้ของครู โดยกำหนดระยะเวลาในการดำเนินงานอย่างชัดเจน ติดตามตรวจสอบตามวันเวลาที่กำหนด และประเมินผล รายงานผลอย่างน้อยภาคเรียนละ 1 ครั้ง โรงเรียนบ้านขุนสวย มีสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยและเอื้อต่อการเรียนรู้ ภายในโรงเรียนปลูกฝังพฤติกรรมที่ปลอดภัยให้กับผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนมีทักษะ รู้จักระมัดระวัง และสามารถดูแลตนเองได้ ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการส่งเสริมให้มีสมรรถนะตามมาตรฐานตำแหน่ง และมาตรฐานวิชาชีพเต็มศักยภาพ มีทักษะการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning และนำไปพัฒนาผู้เรียน ผู้เรียนระดับปฐมวัย มีพัฒนาการทางด้านร่างกาย ด้านอารมณ์ จิตใจ ด้านสังคม และสติปัญญาที่เป็นไปตามวัย พร้อมทั้งมีทักษะภาษาไทย และเลขคณิต เพื่อเตรียมพื้นฐานสำหรับขึ้นชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ผู้เรียนชั้นระดับประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับประถมศึกษาปีที่ 3 อ่านออกเขียนได้ คิดเลขได้ และได้พื้นฐานภาษาอังกฤษ ส่วนสาระการเรียนรู้อื่นๆ บูรณาการกับวิถีชีวิตประจำวันของผู้เรียน ผู้เรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 อ่านออกเขียนคล่อง คิดเลขคล่อง และได้พื้นฐานภาษาอังกฤษ ส่วนสาระอื่นๆ บูรณาการกับวิถีชีวิตประจำวันของผู้เรียน ส่งผลให้โรงเรียนบ้านขุนสวย ได้ผ่านการประเมินเป็นสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข ประเภทผลงาน ดีเด่น ระดับเงิน ปีการศึกษา 2566 ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 2 ผ่านการประเมินโรงเรียนคุณภาพ ระดับคุณภาพ ดีเยี่ยม ตามนโยบายและจุดเน้น CR2Q8 Model ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 2 มีผลการดำเนินงานโครงการพัฒนาการจัดการศึกษาโรงเรียนที่ตั้งในพื้นที่ลักษณะพิเศษ การพัฒนาคุณภาพการอ่านภาษาไทย ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ระดับดีมาก จากการบริหารงานร่วมกับคณะครูและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ทำให้โรงเรียนบ้านขุนสวย เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ที่มีความสุข ส่งผลให้ผู้เรียนเป็นคนดี คนเก่ง มีความสุข สอดคล้องตามหลักสูตร มีสมรรถนะที่เหมาะสม มีสุขภาพที่แข็งแรงทั้งกายและใจ สามารถเรียนรู้และดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุข ตามแนวทางการขับเคลื่อนนโยบาย เรียนดี มีความสุข